ขอต้อนรับครับขอต้อนรับใครครับ แบงค์ท่ารั้ว แบงค์ท่ารั้วแบงค์ท่ารั้ว มาแล้วครับแบงค์ท่ารั้ว สุดยอดครับ คุณไปไหนมา
ไม่เห็นนะ
<laughs> ไปตั้งลำปูน เนินนี้เนินผมเนินที่3เอาไก่ใส่ก่อนแล้วครับไก่หัวฉีด เรียบร้อยไก่เรียบร้อยไก่ยกมาแล้วครับแบงค์ท่ารั้วครับ ซิติวันบอกไปทีดิ ตีภูเก็ตเตรียมตัว
เดี๋ยว
เบรกหน้ากับมี
ถอยเยอะๆถอยเยอะ
เปิดให้หน่อยอ่ะเฮ้ยเราพี่เปิดให้หน่อยผมรถผมเกียร์หนึ่งอยู่ต้องส่งให้นู่นรถผมไม่มีเกียร์หนึ่ง
มาส่งไว้ ตอนนี้ตีภูเก็ตนะครับรถไม่มีเกียร์หนึ่ง จะต้องทำการขึ้นเกียร์สองมาดูกัน เฮีย
ยัง
เกียร์ยัง
มันไปที่เกียร์เถอะ ยัง
ต้องลารถก่อนต้องลารถออกก่อน
โอ้เจ๋งเลยคนเท่าเนี่ย
โอ้คนนี้แน่นอนเฮ้ยลุงมอเท่าดีลาครับสุดยอดครับ มาถึงเฮ้ย
นี่
แน่นอนแน่นอนแน่นอนลุงเมาครับ
ไลฟ์เลย
โอ้โห ลุงเมานี่ปะธรรมดาเนอะ
เอาเลยครับ
เอาเดี๋ยวเคลียร์สติก่อน
เดี๋ยวเคลียร์นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอกันครับ
พี่ไก่
ซ้ายเคลียร์ตะบนน่ะ
พี่เกียร์นี่เหลือเกียร์สองเกียร์หนึ่งมันมีละ
หนึ่งขึ้นได้หนึ่งได้ไหว
สองกับ
นี่
เนี่ยพอบอเขามีซับสองน้ำหนักเขานั่งเขาไหวหรอ ตามหลบเลยครับหลบนิดนึง
เอามาเลยมาแล้วครับตีภูเก็ตครับ ผ่าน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  ผ่าน อันนี้คือเกียร์สอง
บิลลี่น็อต
มาทางต่อไป
บิลลี่น็อตครับ
เคลียร์
บิลลี่น็อต จากทีมงานฮาร์ดเอนดูโร
เสียจังหวะเสียจังหวะ หน้ามันลอย ลุงเมาจะเอายังลุงเมาเอายังเนี่ย
แล้วไม่มีเลี้ยวอ่ะ
มันมีเลี้ยวใส่เกียร์เดียวลุงเมา
ล้วนๆครับ
โอ้แน่นอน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 โอ้โหเข้าป้ายกูเลย
บิลลี่น็อตบิลลี่น็อต
อันนี้
บิลลี่น็อต
เนิน TKD แต่กันนี่
อันนี้ TKD 3
โอ้ TKD ครับ
TKD 3
รู้สึกว่านับวันยิ่งจะ
คุณผ่าน TKD มากี่เนินละ
ผมวิ่งทั่วไปครับ
อ๋อ
ผมสายออนผมสายออน
สายออนมอเขาบอกว่าใน KD มันมีอย่างไรหรอ อันนี้ต้อมเฮียเบอร์มาเนอะมีขี้มุดนะหนตางเส้นนี้ปกติออกคือเนี่ย เนี่ยคนจีนสุเขาต้องมาเส้นนี้นะมาหินนี่นะ
ลำนี้ไว้ใจไปได้ละ TKD
ลุงเมาเท่าดีล่ะ ต่อไปครับลุงเมาเท่าดีล่ะ
สองดีกว่าลุงไปวนสองไปต๊อกหนึ่ง
ตั้งไกลๆตั้งไกลๆเป็นกำลังใจให้กับคนเฒ่าคนแก่คนนี้นะครับ
สองหลายๆยาวๆมาเลยพี่
ลุงเมา
เนี่ยรอ
หมด รถหมดรถหมดรถหมดสุดยอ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 ด
ปิดก๊อกน้ำมันด้วย
ดึงเลยดึงเลย
ปิดก๊อกปิดก๊อก
ดึงขึ้นเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ มา โอเคมา แบงค์ท่ารั้วแบงค์ท่ารั้ว เออมันผ่านแล้วลากขึ้นเลย
ผ่านแล้วก็ไปแล้ว
ผ่านแล้วพกรถไปเลยครับ
แน่นอนแน่นอน
พกรถไปเลยครับ
แบงค์ท่ารั้ว สุดยอดครับ แบงค์ท่ารั้วผ่านไปแล้ว โอ้โห โอ้โห
อุ้ยแสลงน้อยเดียว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ เฮ้ยใครวะช่างพี่เหรอ โอ้เน็ตเฮ้ย โอ้ช่างพีเมืองพามาเพลบา ขอต้อนรับสายลุยท่านต่อไป ของแต้ของแต้ของแต้ เอาเลยอะ โหดจัด โหดจัดโหดจัด มือหนึ่งปาแปะเคลียร์ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอาเทคสองเทคสอง มาดูครับช่างพีครับช่างพี โอ้โห ไอพี่สวย เรียบร้อยครับ หมด มาดูกันครับ เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เราอยู่กับเนิน TKD ลูกที่3นี่ครับถึงก็ต้องถอดเสื้อเลยนะครับงานนี้ ป้าท้อ อันนี้คือ PC 7 มีทั้งหมด 14 PC โอ้ โอ้โห
มันอย่างอันน่ะ
เดี๋ยวรถมาลองเทส
โอ้โห
ลองดู
มันเหมือนคาดหมดแล้วอะรถเนี่ย ไหม
มันเป็นอะไรที่
สุดยอดมาก
สุดยอดมากๆมังกร สุดยอดมากๆใครไม่มาใครไม่รู้
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครไม่ขี่มาถึงจุดนี้ไม่รู้หรอกครับ
แม่นอย่าจับรถผม ใครปะ